ไปไม่นานครับ ต้องคำก่อนฝนกระตก อ้าวพอได้ต้มครับผมหมานอยู่ขี้ไม่ สวัสดีครับผม มื้อนี้เราสั่งของมานะครับ มาชมกันเลยครับว่าเป็นอะไร ว้ายขึ้นหน่อยเถอะ สั่งครีม ครีมปลดปลา
มันมันครีมทาหนา
อย่าได้อย่าได้ที่ครีมกันแดดด้วยเวย
<laughs> เกิดบ่ตกก็เฮาก็ตากแดดเนาะ
โอ้เหมือนในรูปเลยดิ เป๊ะเลย มาแล้ว ใส่จะได้รูปบาน นี่ เหมือนในรูปเลย โอเค จะบาทก่อนนะ
สามสิบ
สามสิบสองหรือสิบแปด
สามสิบสองเหรอของเราค่ะ
สามสิบสองบาท โอเคอยู่นะครับ
ใช่
ปลดปั๊บปลดปั๊บปลดปั๊บ
ใจดีบ่
บ่ทันได้เคยใส่แล้วต้องไปลองใส่มันก่อน
มีการไปลองอีก
มันก็ต้องลองตัวเนาะ หาลายไปตกเบ็ดอีกแล้ว
รีวิวไปรีวิว
จะไปตกเบ็ดสาย
หืม
จะไปตกเบ็ด
รีวิวเราต้องไป
โอเค
ประสานงานทีมตัว
อืม
ได้ไหม
รีวิว
วันนี้ไม่โอเคให้จะไป
สิไปรีวิว
มาสั่น
ตกเบ็ด
ไปเบิ่งดู
พอดีบ่
มาสั่น
แล้วมาจ่ายไปก่อน
ฮะ
แป๊บ
พอดีอยู่บ่
โอ้ยพอดีแล้วเนาะ
บ่
อืม
มันบ่น้อยโหดบ่
ไม่ หน่อยพอเดี๋ยวจะคอยสั่งใหม่ เดี๋ยวไปลองมันก่อนโปรได้บ่โอเคสวัสดีครับ
มันฉีก เบ็ด
ฝนกระตก อ้าวพอได้ต้มครับผมหมานอยู่ขี้ใหม่ สวัสดีครับผม ตัวแรกนะครับ ยศยศยศ นี่ ครีมได้ใช้งานแล้ว ปลอดภัยดีครับ ไปละ สวยๆเลยครับผม มาอีกตัวครับ ใช้ครีม <laughs> อืม ตัวที่สามครับ เจิมขี้ไม้ครับ นี่นะ ตัวที่สามแล้ว ตัวที่ห้าครับผม ตัวที่หกครับ ตัวที่เก้าแล้วครับผม ตัวที่แปดถ่ายไม่ทันครับ ตัวที่สิบครับ ตัวนี้กินบ่เลิกครับ ครับผมมาหอดบ้านแล้วครับพอได้ต้มอยู่เด้อนี่ เจิมขี้ไม้นะครับผม ไปไม่นานครับ มันค่ำก่อนฝนก็ตก อ้าวพอได้ต้มครับผมหมานอยู่ขี้ไม้